นี่ รถเรา ฟรีคอนเสิร์ตนะครับตอนนี้ รถ แมคโครหน่อยมาดึงครับพอฟรีซื้อ ผลงานการสร้างของอาซ่ง <laughs> ปลายค่อยก็คือนะครับเพราะว่า อันนั้นซื้อ พี่คอนเสิร์ตซื้อ ก็สตาร์ทที่ไปที่ล่ะ โอลีลามาเทอยู่หัวหน้า เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ออกกันอาจารย์ปะออกกันมันต้องมาหลักต่ำๆอีกตัว มันสูงโพด โอ้เปิดกระจกเลยตัวนี้ ครับผม ก็เลยครับ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน เออ โอ้บาดเสียวเว้ย มันเป็นอะไรบ้างอาฟู
ดึงหน่อยดีกว่าพี่ดึงดึงหน่อย
บาดเสียวเว้ย
ต้องมาขี่ไหม
เออนิดเดียว ครับ อีกนิดเดียว เอาพอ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  ขึ้นมาเล่นแล้วมันฟรีซื่อ นี่ก็ฟรีบ่มาอีก ลองออกมาเบิ่งน่ะออกออกมาเบิ่งน่ะออกมาหน่อยหนึงเบิ่งหันพี่หันเบิ่งน่ะ
ลื่นลื่นตรงเนี้ย เดี๋ยวแป๊บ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  เอาใหม่เอาอีกทีนึง เอาอีกทีนึงอีกทีนึง
อีกเดียวเดียวเพราะว่าขึ้นนี่ก็ขึ้นแล้วครับ โอ้อาจารย์อยู่ชำนาญแท้อาจารย์อยู่
เอาพี่ค่อยๆถือไป
เออไปกันเลยครับมันฟรีซื่อ พ่อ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 